ก่อนอื่นเฮาต้องต้มเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาต้องต้ม เพีย ข่าอยู่นะ อีหยังล่ะติดอยู่นำหมู่นี่นะ ห่วย เดี๋ยวเฮาสิเปลี่ยนผ้าให้
บ่ดำไฟ บ่มันดำไฟ
นี่แล้ว กินมาแล้วก็ไอ้นี่ล้างแล้วบ่มีด
ห้ามปล่อยคลิป ห้ามปล่อยคลิป ใบมันกูได้มา กูมาเฮ็ด ด้ามของกูเป็นที่เฮ็ดเอง
พอแล้ว พอแล้ว ใส่ลาบ
เรียบไป ครับ
มันพริกข้าวคั่วเฮามีเนาะ พริกข้าวคั่วเฮามี เขามีครบอยู่แล้ว บ่ต้องห่วง เอา ไว้เฮ็ดไป คันบ่ไหวว่าบ่ได้ก็ไปเฮ็ดงานตัว เฮาก็คาบหน้าเฮาก็พ้อกันได้คือเก่า มันบ่ได้ฟ้าวฟั่งปานนั้นดอกมั้ง
ฟ้าว
อยู่ได้ แม่น เอา ให้บ่าวโพไซมาลาบสู่กิน เอฟซีขอมาเนาะครับเนาะ เห็นบ่าวโพไซเฮ็ดลาบงัวก็ชื่นใจแล้ว ว่าซั่น ขี้กระเตือกในท้องฮ้องป่วนปั่น จักแล้ว บ่ฮู้คือกัน เอา บ่าวมีลืมเบิ่งอันนี้บ่ หอมขี้แล้ว เบ้ย พี่น้องผม นี่แหละของแท้
หมู่บ้านไป ยังเขาไปทำงานบ่
ฮะ บ่ โกโก้เอาซะไอ้ซาวเขาใส่หม้อหนึ่งเขาแม่นั่น ข้างเรานั่นเด้ เขาหลายอีหยัง เออ ตามคนละหน้าที่เราดินี่
ย่านเขาบ่มีกิน
บ่ เขาบ่ยาก ข่อยเอามาแล้ว ขอคุณแม่แต๋แล้ว เพิ่นให้ เพิ่นอนุเคราะห์อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้เจ้าของสินึ่งให้แม่ใส่บาตรนี่ นึ่งตัวเนาะ เฮ็ด อย่าว่าบ่เฮ็ด อายคนได้ไหม เจ้าของเฒ่ากันหัวงอกแล้ว นึ่งข้าวให้แม่กินบ่ได้ งึดตายเลยเว้ย
ข้อยเลยตื่นแต่
เอาเที่ยวนี้แล้วสิได้ใส่ คันเราตั้งใจสิใส่ มันนึ่งทันอยู่แล้ว
บอกกูบอก กูเป็นเรื่องมันก็สมพันละเดือน
ข้อยตื่นแต่ตี 3 มาแล้ว
คันเคยตื่นก็ต้องตื่นแล้วเนาะ
เออ ในเวลาข่อยนะ แล้วก็บ่ได้ตั้งนาฬิกาพร้อม
เคยตื่นก็ต้องตื่น
บ่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกพร้อม แบบว่าอัน ก็ของปลุกกับของเอง สินอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ซ่าง ตี 3 ก็ต้องลุก คันหัวเมียแล้วมันนอนบ่หลับ ก็สิว่า หากินกาแฟดีกว่า
ลูกที่บ้านนอนต้ม
มาหัน
หนึ่ง สอง สาม การให้ทำหนัง
ลาบเบิดเลยเด้อพ่อใส่
เบิด
ลาบแล้วก็จ่งไว้แม่ดาราไอ้สมศรีนะกว่าว่า กินเดี๋ยวโทรเอิ้นแม่ดาราไอ้สมศรีมากินนำมันตัว มันจังบ่ได้เฮ็ดดู นี่แหละครับบ่ต้องห่วงครับความสิแจ้งตี 5กว่าๆบ่ทัน6 โมงเช้าเฮามากินข้าวนึ่งข้าวเป่าไฟกับแบบนี้ แต่ว่า ข้าวเฮาได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่แต่เฮา ซึ่งก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะครับสปอนเซอร์หลักเนาะโพไซเนาะ
แน่นอน
ใจดีเฮาก็ต้องซอยงานเพิ่นเด้ล่ะ
แม่น
บ่เราไปนั่ง ถ้าเป็กถ้าใดบ่ได้มีอิหยังเฮ็ดซอยเพิ่นเฮาก็ต้องเฮ็ด
บ่ปากพ่อ
เอามาซอยใส่เบิดนั่นล่ะ มันมี
กูก็ลืม
ย่ำยำก็มีหลาย texture แน่
บ่กูลืมข้าวว่ากูไปจับบ่ายๆเฮ็ดรถ พอพี่น้องเฮามัน
เย็นไปนะ
บ่เว้าดอกเขาเฮ็ดรถ ตามหน้าที่เจ้าของป่า
เอา เฮ็ดจังไดก็ได้ให้ผู้ชมเขาเบิ่งล่ะว่าเป็นตาอยากกินนำเฮา เอาต้องปรับปรุงใหม่แล้วช่องพี่น้องสิปรับปรุงใหม่เลยครับเด้ออันใดโอกโลกเอกเลขหรือว่ามันมีอีหยังที่ผิดพลาดก็ ด้านการกระทำเพราะว่าโดยใจว่าจากการกระทำที่ซื้อไปก็ติชมแล้วก็แนะนำมันเข้ามาได้ครับพี่น้องเพราะว่ามี ผู้แชทเข้ามาทางเพจแล้วนะเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันเป็นตากินก้อนนี้แน่หัวหน้าว่าซั่นก็ต้องยอมรับ
ไปอีกว่า ที่แล้ว
มามามาลาบงัวเด้
มา
มาครับ หมอปลาสองของเฮา เก็บปลาเกษตรแล้ว
กินแต่เช้าโพดเด้อ
เออ
นี่เด้อ
ว่ายบ่มีก็กินได้มาโลดหลายอยู่เด้
รอดเอา
เออเออเออ
คุยซื้อดอก บอกไป สองสามห้า
เฮาต้องผสมเพียก่อนเนาะพี่น้องเนาะผสมเพียให้เข้ากันก่อน ก้อยเด็กได้กิน6 โมงเช้าก้อยตี 5ได้กิน6 โมงก็บ่เป็นหยัง เสไป โอ้มานี่เนาะเอาครับเอาแต่บ่าวโพใส่ถนัดเลยครับผม มักแบบใดลองเฮ็ดโกโก้ใจเย็นๆจักบาทพี่น้องเฮามื้อนี้ คิดว่าอันใดสิแซ่บเฮ็ดเลยครับ โชว์ฝีมือให้เต็มที่ เอา เอา
โอ้ อ่า
บู๊ยกูว่าแม่นปรุงก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง โอ้ยแบบนี้ก็ต้องบ่เอาไปป้อนมันซะเป็นตัวหรือว่าใส่เข้ามานำบ่
บ่เสียไปหาหมอติกเด้อแล้วสิเอายาวิตามินให้
โพดโพครับสู้รถนี่ เขาก็ได้ให้ยามากินนี่ลีนแล้วผมสิบ่ล้นเบิดตี
โอ้ยยาวิตามิน
เอาน้องพร
ยาวิตามิน
ฝากไปถึงน้องพรเด้อ
ยาวิตามินซีนะ
โพใส่ว่าเขาได้แล้วเขาได้แล้วน้องพรนี่
ดีใจด้วยสปอนเซอร์ครับผม
มึงคอยจริงใจกับเจ้าคือเจ้าเป็นยังไงคือเจ้าเฒ่าแล้วคือเจ้าเป็นสาวอย่างนี้ <laughs> คอยได้ยินเจ้ามาหลายปีแล้วเด้นี่น้องพรน้องพรนี่เจ้ายังเป็นผู้ดีๆคือเก่าว่า ว่าสิบอกอีเมียไปขอนี่
<laughs> ไปขออย่างลูกปืนบ่
เออ
ฮะลูกปืนบ่
บ่เหลียว
ลูกปืนผัวเขา
บ่บ่บ่ ถ้าหากผู้ใดก็สิมักเจ้าเบิดประเทศเอาตัวก็แต่เขาสิใช้บริการของเจ้าบ่ไอ้พวกบีพวกใดนี่
<laughs> อ่าแม่นอยู่
แซ่บเฮ็ดแซ่บอยู่
เดี๋ยวชิมกันนะ
เอาครับ
ยังก็สร้างมักน้องควาย เป็นผู้จังไดบ่จัก
เอา
บ่ทันใส่เลือดนะ
มันใส่เหรียญบ่
อืม ครับ
ความได้บ่ล่ะบ่ ได้บ่ล่ะบ่
ความมันพอดี
ผมพอดีกะใส่เหรียญ เหรียญก็ใส่เบิดเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
เอา เออ
เพื่อใส่ผักความนะ
แม่นใส่ผักมันก็สิออกมาพอดีแม่นบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าอันสิบ่น้อยบ่หลายนะอยู่นำผักนำอันนี้
อืม นั่งเป็นพระสังกัจจายแล้วบาดนี้
ได้ล่ะ
นั่นแล้ว
โอ้
ใส่หยังครับต่อไปใส่หยังครับ
ผัก
อ๋อใส่ผักผู้ใส่ผักพี่น้องนั่นละ ลาบลุยสวน อือหือ
โอ้ที่มันจะเมาสวนเฮาเนาะ
เดี๋ยวสร้างมันเถาะ มันก็เชื่อมสมอง
โอ้ยน้ำลายเหี่ยเว้ยเห็นพ่อใส่เฮ็ดจังซี่แล้วเป็นจังไดพี่น้องบ้านนี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของพวกเฮาเนาะครับเนาะเพิ่มความสะอาดเพิ่มความน่ากินบ่แม่น เฮ็ดโอกโลกเอกเลกเหมือนเดิมคือเก่า นี่พี่น้องนี่บาทนี่พี่น้องอยากนำแล้วแต่บามีเบิ่งผ่านกล้องกับบ่ามีก็ถือว่าผ่านอยู่เด้อครับเด้อส่วนสิให้สะอาดกว่านี้ก็บอกกันมาอีกได้พี่น้องเฮ็ดให้เป็นตากินกว่านี้เฮาก็เฮ็ดได้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็น้ำลายเหี่ยอยู่ อ่ะ
ชิม
แม่ใหญ่ทองวันน้ำลายเหี่ยถึงขั้นเศร้าซอยยากันแล้วกัน หัวอากอาก
พอใจหลาย
แซ่บอยู่บ่พ่อใส่
เอา
แซ่บแล้วบาด ของแท้แล้ว บ่แซ่บกล้วย
เอาไว้แซ่บไว้หามาติกด้วยนะ สิยาวิตามินซีมาให้กิน
เอา เบ้ย พี่น้องผม พูด อันใดสิเอาไว้
อันนี้เอาไว้
โอ้ย มันหลายโพด หลายโพด
ว่า
เอาไว้ถ้วยบักใหญ่ เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด เอาใส่ถ้วยมาอันนี้ ผู้ลางคนว่าหน่อยซื้อแอะแยะถ้าเบิ่ง คันกินเบิด
กินว่าเบิดดึกหลายปานนี้ มันเกือบโลนะครับ เมื่อวานโล
ไปเฮาใส่ผ้าไป พักจะหาน้ำคน แก้ว แก้ว กล้องเขาว่าท้องแล้วกันเนี่ย
โอ้ กล้องเขาปิ้งนี่ตัว
พี่น้องใส่ผ้ามาแล้วจังซี่ กินลงไปเฮา คำเขาคำมีใหญ่ เบิ่งรอยเลียดติล่ะ โพไซบรรจงเฮ็ดบ่มี โพไซสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้ทุกไฟบ่ เอาถามอีหลี เฮ็ดได้แบบนี้เห็นบ่ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานไปเลยเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเอฟซีเฮาติชมมา
ครับ
เอฟซีเฮาติชมมา เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ได้ครับ แบบนี้บ่มีถือว่าผ่าน เดี๋ยวเลย
ได้บ่ล่ะพวก
หาต้มเจ้าเองบ่ได้หาอยู่ หาอยู่เสื้อขัวขัว ถือตายแต่อยากสวบ
อยากมากินครับ
อันนั้น
ยาเฮียนเห็นบ่
อืม
กินแล้วก็มาเกลือ
กินเนื้อ
กินรส
ของเจ้าตาอยู่ไอ้สมศรีเจ้ามันละล่ามันถวย
กินรสบ่หยังดอกบ่หยังกินแต่น้ำ แล้วก็ให้จิบเด็ดขาด คนมักยาสูบ กับเหล้าขาวพาด บ่ว่ากันครับผม
ไปคุ้มจะกินเบียร์
กินอยู่ทางกินกูกินพอดีเย็น กูต้องมองดูหุ่นด้วยตู้เย็นกูหุ่น กูกินบ่เบิดกูขึ้น
เกี่ยวตำหมูว่าง
เอา กูยังกะซัง เขาจับเขาดอน โอ้ มีอยากเบา เบามีอยากให้กินยังสี่แหละ ลงทุ่งลง เอาไปได้อยู่
ถ้าอันนี้มันกินแล้วมันกินได้บ่วะพ่อใจ
ได้เหรอ เป็นที่กินบ่ได้เอง ผักซี่
ฝรั่ง
จริงเหรอ นี่ถามจริงมันแม่นอยู่บ่พี่น้องกันผักซี่อีหยังคือสิต้นใหญ่เนี่ย
เขาเอิ้นผักซี่พุ่น เบิ่งไทยต้นพุ่น แม่เพิ่นว่ามัน
กับผักซี่คักเด้แต่ว่ามันก็บ่คือผักซี่ป่ะ กินผักซี่อยู่แต่ว่าต้นบ่แม่นแหมบ้ามีย่านเบี้ยบ่
กินบางที กินว่าบางที
ย่านตาย
ผักซี่นั่นล่ะบ่ตาย เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายพร้อม
ตายก็ตายเบิดโลกนั่นแหละ
ว้ายอย่าว่าตายบ่อยากตายนำผู้ใดเด้ทางนี้
ว่า บ่ฟ้าวแม่นบ่
ฟ้าวบ่ฟ้าวก็ซ่างให้อายุว่าง300 ปีซะขออายุ300 ปี
กูชอบกูเจียวกูบ่ดี
ว่าไงว่า
แซ่บบ่ครับ
อยู่ขับฟ้า
โอ้ย300บ่ถือว่าคำฟ้าดอก
บ่ได้คำเดี๋ยวนี้
บ่เห็นบ่ขอให้ฮ่องเต้อายุยืนเป็นหมื่นปีว่าซั่นเอ้ยท่านข้าวไหนดึงถือไอ้ปงประชนซ้ำ
300 ปีถือว่าสุดยอดครับ
ไม่ได้ไม่ได้เขา
ใส่บาตร จะในกับพระขึ้นมา มื้อวันจันทร์มื้อวันอังคาร
จะไปหานิมนต์ปู่เจ้าล่ะ
บ่ม่วนเด้อ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวเคย
ห่วย
ปู่ม่วนเนี่ยเพิ่นก็ต้องหยุดเด้ม่วนเพิ่น
ยกม่วนเด้อ
ก้อยเยอะพูดคนชาใส่บาตรพี่น้อง มันก็ปูย่าปูไก่พวกใส่ว่ากินนิมนต์ปู่มากินลาบงัว
อย่าบอกที่วันพุธนี่ ก็ตัดคลิปมึงดิ
น้องที่ยานะ
บ่แต่ว่าเฮ็ดว่าหันเฮ็ดหยัง
เรื่องเพิ่นบ่
แม่น เพราะว่าตะกี้ไปไทเบ็ดนำกัน
อ๋อสายใส่เบ็ดเด้นั่น
แม่นสายเบ็ด แต่กี้เขาก็ไปนำกันคือกับเพิ่นคือกัน แต่ทำไมเพิ่นเป็นโยม
แม่เพิ่นมักใส่เบ็ดตัว
แม่น หา
มาแม่ ลาบงัว
นี่มาแล้วอัน มักใส่เบ็ด ไปเรื่อยๆของเพิ่นน่ะ นี่มาไปสองหนอง
เดี๋ยวเอากินก่อน ผักกระโดนกับผักชีมันหอม มันหอม อีแม่ว่ามันขม แต่ไข่ก็บ่มีอยู่ ผู้คนแซ่บอยู่เดี๋ยวนี้
ฝ่ายให้ตัวหนึ่งขมกว่านี้
บ้านนี้มันมีคำถามหนึ่งจากเอฟซีเฮา
ว่า
กินลาบแทบทุกมื้อเนี่ย หรือว่ากินคู่มื้อนี่เบื่อบ่
บ่เบื่อ
บ่เบื่อ บ่เบื่อ
เนี่ยมาขอสปอนเซอร์อยู่
ว่ามีให้ซื้อให้กินคู่มื้อบ่ ประมาณนี้แม่นบ่
แม่นครับ
กะโพธิ์ไซก็ขอสปอนเซอร์เอา ผู้ใดสิเข้าสปอนเซอร์ไผสิเข้าโพธิ์ไซ อยากให้โพธิ์ไซกินลาบให้เบิ่งคู่มื้อกะ
ได้
กะติดต่อมีเข้ามาได้
ได้เลย
กินให้เบิ่งได้คู่มื้อติ
แม่น ได้ทุกมื้อครับ
คำใหญ่ๆ โกโก้
แล้วก็จังสีความนะ
ย่านโปมือมันขาดนำนี่เลย <laughs> นี่เดียว
บ่เป็นหยัง
มันเป็นหยังแบบ
ขาดมันเสียบ
แหงโปมือแล้ว โปมือมันกิ้วเขากิ้วเขาเฮ็ดจังไดวะ
มันสะอาดเนาะ
กูย่านดูดิ มาหาเห็ด
สอนอ
พวกสอนอ พวกสอนอ ลูกพี่เพิ่น ลูกน้องมาจาก
เพิ่นบอก กูก็มาอยู่พี่น้อง
บ่ทันเตรียมเนาะ บ่ทันเตรียมของเนาะ เฮ็ดเอาแบบ โอเคแล้ว เจอฮอดพระเพิ่นอีก บ่ได้ฮอดพระเพิ่นอีก โอ้ย แต่ทักกันดี
เอาพี่ เอาพี่ เอาพี่
เห็นมัน
เจ้าเป็นเจ้าพระ
มาแล้ว เด้อ ทางเขียดแท้ หาข่อยละ
เป็นพานไม่ใช่พานบ่ได้ตัว เป็นพานบ่ได้ตัว ไป ไป ไปกิน บ่กิน แล้วมากวนมาสั่นขนใส่นี่ คือเป็นสังดีวังเข้าพรรษาน่ะ ก็อยากอายกันกิน
ผู้ใดอะ ก็ดีอยู่เลย เจ้าก็เฮ็ดความดีให้วัดให้วาอยู่นี่ล่ะ เป็นสังกะลีล่ะมันดี
ก็ดีเนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดใดหั่นตั๊ว
พอดีเราไปพ่ายอันนี้ล่ะ เพิ่นย่ำ
มันสังกะลีดอก สังกะสี
เออ วางใส่ก็ได้ สิเป็นหยัง ที่เจ้ามาเพิ่นก็มาใส่บาตรจังหันเข้าใจอยู่ แต่เจ้าของเฮ็ดได้แค่เข้าพรรษา กับพระดิษบ่บ้านใดบ้านป่าหวายบ่วะ
ตามแล้ว
ดันหวาย ดันหวาย ดันป่าหวายเรื่อง
ดันหวาย
นี่ล่ะเพิ่นเอาไป ออกจากบ้านนั้นมาเรื่อง กินใบแง่แท้บ่มีหยัง มีไข่อยู่ บ่ยอม
กินได้อีหลีบ่พ่อใส่ มันบ่เป็นหยังบ่วะ
บ่เป็นหยัง หยังว่า
เป็นหยังเย็น สมุนไพร
คันเป็นก็จะว่าสิปลูกไว้เฮ็ดอิหยัง
สมุนไพรดีจัง มันกินสดเลย ถูกลวกมาจากเต็มหอมคือผักชีบ้านเฮา นี่ก็มาจากเฮียนบักบักอีหลัก มางาเดียวมา
ผู้ยังสิมันพากินอยู่ สิกินอยู่นี่
กิน บ่เบียร์ มันจะของมึงเด้อ มึงสร้างกูเจ็บแขวด้วยความหมายคือ เอาอยู่บ่นี่ จง
บ่ บ่ จงไว้ให้
จงไว้หลาย
ยายสมศรีก็มา บ่ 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 จงไว้สมศรีกิน อันนั้น ยายดารามื้อนั้น
ลาบมื้อนี้ลาบ
จะเห็นคำเขาคนผู้ดีปะ
เป็นแนวใด
ฮะ
คำเขายังกว่า
คำเขาคนผู้ดี
เออ เป็นแนวใด
น้อย
แบบว่าบ่คุยว่าหยังนะ แต่ว่าก็คุยอยู่ แต่ว่าเนี่ย
บ่จัก
เป็นแนวใดวะ
มีผู้ดีผู้ร้าย บ่จักนะ
เอา
บ่หันกัน กะทิอันนี้ลงเลิกแล้วกะทิถือกันเล็บนะ
ยังค่าครอบ
เขาเฮ้ย
ไปหมด มันใส่ขี้หมูให้กูอยู่บนโคกกลางเนาะ กูได้ยำก็ยำบ่ได้บัดนี้ กลืนลงไปมันสิคาคอตาย
ฮะ
กูยำบ่แข้ว กูจักว่าเจ็บแข้ว เอามันสิยำบ่แหลก แต่
บ่แหลก
เอายำเอากลืนที่บาดนี้
เนี่ย
มันอัดลำคอเฮา
อ้าว
เอ้า จังใด คนแข้วดีใครครับผม
กะน้ำรองลงตัวเนาะ
ผมว่าท่านคิดพ้อตอนนั้นเนาะ
ดู
เป็นสั่นตอนมนุษย์นี่ก็ได้แม่บ่เป็นหยังดอกก็บอก ของไทยชีพหมูกินเพราะว่าก็บีบน้ำหวดรดตับหมูนี่
เอาอันตัว ATM นี่ใส่ได้ปะ
ได้ มีเงินอยู่บ่
มีเงินมันเฮ็ดงานมันกดใส่สร้างมันแล้วเนาะ
ใส่ได้เบิดล่ะ มีเงินบ่อยู่ในตู้
ไม่รู้สิ ไปอยู่ อบต. บ้าน
ขอบคุณทุกแรงทุกทรัพย์ทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือก็ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เจอกันคลิปหน้า EP นี้ ลาบเดิกก่อนที่ย่าง ปอบเม็ด บดได้ บ้าวมี บักสองซาวไปสองขวดแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปิดเอาไปวัน